ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างตั้มก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนครับเรามาพบกันแบบนี้ ผมมี สินค้าดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยแน่นอนครับ ก็คือ ผมมีสินค้านะครับ เป็นหินเจียนะครับ หินเจียไร้สายนะครับ เป็นแบตนะครับ เป็นใช้กับแบตเตอรี่นะครับ 21 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตลิเธียมนะครับ เป็นแบตลิเธียม นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ครับ ว่า ตัวนี้ใช้งานดีนะครับ คือผมก็ได้เป็นตัวแทนเข้ามาหลายปีมากครับ ตั้งแต่เอาเข้ามาใหม่ๆแล้วครับ แต่ตอนนี้ คือเป็นมอเตอร์ brushless แล้วนะครับ แบตลิเธียมแท้นะครับนี่ครับแบตลิเธียมแท้ คือถ้าเป็นหินเจียนะครับเขาจะใช้เป็นแบตลิเธียมนะครับ6 แอมป์มาให้นะครับ เป็น 10 เซลล์ ก็ ใช้นานครับ ใช้ได้สักโอ้นานแล้วครับกว่าจะหมดครับกำลังดีนะครับ แรงดีนะครับ ปรับระดับได้ปรับความเร็วได้3ระดับนะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับ ใช้ดีใช้ทนแน่นอนครับ ก็ ราคาไม่แพงครับ ตอนนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าที่ผมเอามาทำโปรโมชั่นนะครับ ก็คือ ในเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องรายละเอียดสินค้าก่อนนะครับ ว่ามีอะไรไปให้บ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับมี packaging นะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้หินเจีย packaging นะครับ แข็งแรงนะครับ นี่ครับ เป็นช่อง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 ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้สินค้าตัวนี้ดีครับใช้ได้ครับ เพราะว่าสินค้าดีเลยแหละครับ เพราะว่าราคาไม่แพงด้วยนะครับ แล้วก็ผมเองก็ใช้เองด้วย เราเป็นช่างเองนะครับ ก่อนที่จะเอามาขาย เราก็ใช้เองนะครับ คือก็ประสิทธิภาพนะครับ กับราคาเกินคุ้มแน่นอนครับ ก็คือ เดี๋ยวผมมาไปดูก่อนนะครับ ว่าสินค้าที่ ให้ไปมีอะไรบ้างนะครับ หินเจีย แบตเตอรี่ 4 นิ้วนะครับ ยี่ห้อ CGS ครับผม หนึ่งเลยเมื่อกี้อย่างที่บอกครับ มี packaging มีกล่องไปให้เรียบร้อยสวยงามครับ แล้วก็เรามาดูที่สินค้านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เราตามมาดูที่สินค้าเลยนะครับ ในชุดที่แถมไปนะครับ ก็คือจะมี ตัวนะครับ ตัวสว่านไอตัวหินเจียเลยนะครับหนึ่งนะครับ ตัวหินเจียหนึ่งนะครับ body สวยงามมากนะครับ ตัวหินเจียนะครับ สวยงามมาก เสียงนิ่มมากนะครับ เป็นหินเจียหนึ่งตัว เป็นแบตเตอรี่ให้2ก้อนนะครับนี่ครับแบตเตอรี่ให้2ก้อนครับนี่ถึงก้อนหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จ แบต 21 โวลต์นะครับ ให้ไปนะครับ แล้วก็มีตัวมือจับ มีตัวขันใบนะครับ มีตัวการ์ด นะครับ ตัวการ์ดกันอันตรายนะครับ safety แล้วก็มีใบหินเจียแถมให้ไปด้วยนะครับ ใบตัดนะครับ แถมไป น่าจะ2ใบนะครับ ก็ สินค้าชุดนี้นะครับ ผมมีอยู่ประมาณ 5 ตัวนะครับ ผมมีอยู่ประมาณ 5 ตัว ผมเลยเอามาทำโปรโมชั่นให้นะครับ จากราคาที่ผมขายอยู่นะครับ 2,100 นะครับ 2,150 บาทนะครับ ที่ผมขายอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ ถือโอกาสนะครับ ก็เรามาพบกันนะครับเราก็เอาสินค้ามาจัดโปรโมชั่นให้กันอีกเช่นเคยครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ สินค้าดีแน่นอนครับ ราคานี้นะครับ เอาไปเลยที่ 1,950 บาทแล้วกันนะครับ โอเคครับ ราคาดีแน่นอนครับ 1,950 บาทนะครับ ใช้คุ้มใช้ทนแน่นอนครับ แบตเตอรี่นี่รับรองนะครับ เป็นแบตลิเธียมแท้ อายุการใช้งานนานแน่นอน ก็คือ จาก 2,150 บาทนะครับ ลดเหลือ 1,950 บาทครับ ราคานี้ราคาดีแน่นอนครับ ท่านใดสนใจนะครับ รีบทักเข้ามาในเพจเลยนะครับ ทักข้อความครับ ส่งชื่อที่อยู่มาได้เลยนะครับ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ โอนตังแล้วก็แนบสลิปเข้ามาให้ด้วยนะครับ ผมก็จะทำการจัดส่งให้ไม่เกิน 2-3 วันนะครับ สินค้าถึงแน่นอนครับ ก็คือทางร้านนะครับ ต้องขออภัยนะครับว่าด้วยความไม่สะดวกนะครับ ทางร้านยังไม่มีการจัดเก็บปลายทางนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำระบบจัดเก็บปลายทางนะครับ แต่จะส่งให้แน่นอนนะครับ 100% นะครับ เช็คโปรไฟล์ได้นะครับ หรือติดตามเข้าไปในช่อง YouTube ผมได้เลยนะครับ ติดตามไปในช่อง YouTube ร้านทีอาร์ การไฟฟ้านะครับ ติดตามเข้าไปได้นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ สนใจรีบทักเข้ามาเลยนะครับ จะเหลืออยู่ 5 ตัวนะครับ ราคานี้นะครับ ราคานี้ 5 ตัวนะครับ ถ้าหมดชุดนี้ไปก็จะเป็นราคา 2,000 กว่าบาทขึ้นเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ช่างตั้มก็มาแนะนำสินค้า เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ หินเจีย แบตนะครับ หินเจียแบตไฟฟ้านะครับ 21 โวลต์นะครับ หินเจียไร้สาย 4 นิ้วนะครับ ใช้ดีใช้ทนแน่นอน การันตีจากตัวผมเองเลยนะครับ และจากลูกค้าที่ซื้อไปหลาย ๆ ขั้นนะครับ ก็คือเราเป็นช่างซ่อมเองด้วยนะครับ เราก็แนะนำในสิ่งที่ดีให้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะครับ สินค้า หมดเหลือเพียงประมาณ 5 ตัวนะครับ หมดแล้วก็จะเป็นราคาปกติแล้วนะครับ ช่างตั้ม ลาไปก่อนนะครับ จากคลิปนี้ช่างตั้มก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ